ไปเที่ยวใส่ก่อนวัด
ทุกสิ่งทุกอย่างมีความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา สุขก็ไม่เที่ยงทุกข์ก็ไม่เที่ยงดีใจก็ไม่เที่ยงเสียใจก็ไม่เที่ยง สุขก็ไม่มี มันไม่ได้มีจริง
เจ้าบาทก็ปวดขา
ทุกข์ก็ไม่ได้มีจริง แต่เราไม่รู้คำว่ารู้ตื่นเบิกบานจึงเป็นนามของพุทธะ เพราะเราไม่รู้จึงเวียนว่ายตายเกิด พอพระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วเห็นทางที่จะรอดพ้นจากเกิดจากแก่จากเจ็บจากตายจากพลัดพราก จึงทุ่มเทพยายามสั่งสอนเราสรรพสัตว์โยมลองนึกดูสิ หลังพระองค์ได้ตรัสรู้แล้วที่ต้นโพธิ์ เสวยวิมุตติสุข ทบทวนเห็นการเวียนว่ายตายเกิดของพระองค์ มายาวนานแสนนาน ตั้งแต่ปฐมยาม ปุพเพนิวาสานุสติญาณพระองค์เกิดเป็นอะไรมาทุกข์ยากลำบากเพียงไหน จากตกนรกหมกไหม้จนถึงเป็นพรหม เป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นมนุษย์เป็นอะไรก็เป็นมาทั้งหมด โอ
บ่พอ้สี่บ่
แต่วันนี้หลุดพ้นมาแล้วเหมือนลูกไก่ตัวแรกที่เจาะกระป๋องฟองไข่ออกมา แต่นึกถึง ลูกไก่ที่อยู่ในฟองไข่ไม่รู้จะมี โอกาสได้เจาะฟองไข่ออกมาได้ไหม ทบทวนอย่างนั้น อิ่มอยู่กับความสุขอย่างนั้น เสวยมุติสุขสี่สิบเก้าวัน เห็นว่าธรรมะที่ตรัสรู้นี้ละเอียด มาก ลึกซึ้งมาก ยากที่คนทั้งหลายจะรู้ตาม จนท้อพระทัย คงไม่มีใครรู้ บอกก็ไม่รู้ แต่ด้วยพระมหากรุณาธิคุณที่ยิ่งใหญ่นั้น ก็เห็นว่า
จดไว้อันไว้เทศพอดี
คงจะพอมีอยู่บ้างบุคคลผู้มีธุลีในดวงตาเนาะ
จดไว้เทศอันนั้นพอดีครับ ไปสองเรื่อง
ที่ได้อบรมบ่มเพาะมาเหมือนพระองค์ แม้ยังไม่ต้องตรัสรู้เองได้เหมือนพระองค์ยังไม่เต็มเปี่ยมเหมือนขนาดนั้น แต่พอได้ยินได้ฟังก็คงจะรู้ได้บ้าง จึงตัดสินใจที่จะ บอกสอนธรรมะ และก็ไม่ได้เลือกคนธรรมดาด้วย นึกถึงบุคคลที่เดินทางเหมือนพระองค์ ได้ฝึกได้ฝนได้อบรมได้ขัดเกลาจิตใจมา อย่างสุดกำลังเหมือนกัน นึกถึงอาลาลดาบส อุทกดาบสมีความรู้มีสมาธิ สูงส่ง แต่บังเอิญว่า สองท่านนั้น ได้เสียชีวิตไปก่อน โยมก็คงจะนึกได้เมื่อพระองค์เสด็จออกบวชแรกๆไปอยู่กับอาจารย์ทั้งสองที่เก่งที่สุด ยิ่งใหญ่ที่สุด มีสมาธิชั้นลึกสูงสุดในยุคนั้น อยากตอบแทนบุญคุณ แต่ว่าครูอาจารย์ทั้งสองได้สิ้นลงก่อน จากนั้นก็ทบทวนถึงบุคคลที่รองลงมา ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า บุคคลเหล่านี้ก็เคยมีบุญคุณเคยอุปถัมภ์เคยดูแล มาอยู่เป็นเพื่อน ปัญจวัคคีย์ ก็ต้องออกเดินทางเลย ไปที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน พอแสดงธรรมจบ ท่านพระอัญญาโกณฑัญญะ เข้าใจเห็นตาม ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรจบลงท่านอัญญาโกณฑัญญะได้ดวงตาเห็นธรรมรู้ตามเข้าใจตาม ดับกิเลสได้ระดับหนึ่ง บรรลุธรรมสู่ความเป็นพระโสดาบัน คำว่าอัญญาสิวัตโพโกณฑัญโญ โกณฑัญญะรู้แล้วหนอนั่นคือพยาน ว่าธรรมะที่พระองค์ได้ตรัสรู้ช่วยเหลือบุคคลได้ช่วยเหลือเหล่าสรรพสัตว์ได้ นั่นคือพระกรุณา จากวันนั้นเที่ยวบอกเที่ยวสอนเที่ยวแนะเที่ยวนำจะดึกดื่นค่อนคืน ฝนจะตกฟ้าจะร้อง ไม่ได้ใส่ใจ บางครั้งดำเนินด้วยพระบาทเปล่าๆเป็นร้อยร้อยโยชน์ เพื่อไปโปรดคนคนเดียวไปสอนคนคนเดียว แม้แต่บ้านป่าเมืองเถื่อน
ขอบคุณทุกกำลัง